ต่อไปจะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ทุกข์เกิดเพราะมีเหตุปัจจัย ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับแก้กรรมหน้าสามสิบเก้า จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่สิบหก หน้าที่สี่สิบเอ็ด ข้อที่เจ็ดสิบหก อานนท์ คราวหนึ่งเราอยู่ที่ป่าไผ่ เป็นที่ให้เหยื่อแห่งกระแต ใกล้กรุงราชคฤห์นี้แหละ ครั้งนั้น ในเวลาเช้า เราครองจีวรถือบาตร เพื่อไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ คิดขึ้นมาว่า ยังเช้าเกินไปสำหรับการบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ ถ้าไฉน เราเข้าไปสู่อารามของปริพาชก ผู้เป็นเดรัจฉีเหล่าอื่นเถิด เราได้เข้าไปสู่อารามของปริพาชกผู้เป็นเดรัจฉีเหล่าอื่น กระทำสัมโมทนียกถาแก่กันและกันนั่งลงณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง อานนท์ ปริพาชกเหล่านั้น ได้กล่าวกับเราผู้นั่งแล้วอย่างนี้ว่า ท่านโคตมะ มีสมณพราหมณ์บางพวก ที่กล่าวสอนเรื่องกรรม ย่อมบัญญัติความทุกข์ ว่า เป็นสิ่งที่ตนเองทำเอาด้วยตนเอง มีสมณพราหมณ์ อีกบางพวกกล่าวสอนเรื่องกรรม ย่อมบัญญัติความทุกข์ ว่าเป็นสิ่งที่ผู้อื่นทำให้ มีสมณพราหมณ์อีกบางพวก ที่กล่าวสอนเรื่องกรรม ย่อมบัญญัติความทุกข์ ว่า ไม่ใช่ทำเอง หรือใครทำให้ก็เกิดขึ้นได้ ในเรื่องนี้ ท่านโคตมะของพวกเรา กล่าวสอนอยู่อย่างไร และพวกเรากล่าวอยู่อย่างไร จึงจะเป็นอันกล่าวตามคำที่ท่านโคตมะกล่าวแล้ว ไม่เป็นการกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริงแต่เป็นการกล่าวอยู่โดยถูกต้อง และสาธรรมิกบางคนที่กล่าวตาม ก็จะไม่พลอยกลายเป็นผู้ควรถูกตำหนิติเตียนไปด้วยดังนี้ อานนท์ เราได้กล่าวกับปริพาชกทั้งหลายเหล่านั้นว่า ปริพาชกทั้งหลาย เรากล่าวว่าทุกข์ อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น มันอาศัยเหตุปัจจัยอะไรเล่า อาศัยปัจจัยคือผัสสะ ผู้กล่าวอย่างนี้แลชื่อว่า กล่าวตรง ตามที่เรากล่าว